สวัสดีจ้าพี่น้อง คลิปนี้มี พี่น้องทางอำเภอโอ้ทางบ้านโนนสูงมายาม <laughs> ทางอำเภอนะ
อืม
บอกก็ว่าถือ
เออ
สวนแห้งๆผ้าส้มสวนนำ
ทางบ้านโนนสูง
เจ้าของอันผักกาดป่าจากพี่น้องเพิ่นมายาม
เออ
เพิ่นมาหาแนวไปปลูก
แม่เขียวมายาม
จ้า น้าเขียวสวัสดีจ้า
ว่าติล่ะ จ้า หวัดดีจ้า
เจ้าของสวนงามๆพี่น้องอาถุงถุงหาแนวไปปลูกคนมักปลูกคือกันพี่น้องน้าเขียวเพิ่นอยากได้ผักปังเนาะมื้อนี้เนาะ
ผักปังกับผักอัน
โทรมาถาม
อันอิหยังนะ
อัน
แบง หอมแบ
หอมแดงหอมเลย
ง กับอันผักโบราณผักลิ้นปี่
อันนี้
นี่
มันเกิดในสวนหลายๆเด้พี่น้องแต่ว่าข่อยบ่ฮู้กิน
ผักลิ้นปี่
น้าเขียวเรามักปลูกผักโบราณเนาะน้าเขียวเนาะอันมันมันแซ่บบ่
มันแซ่บกินกับตำบักถั่ว
บ่
ตำบักถั่วกินกับป่น
โอ้กับตำบักถั่วกับป่น
นี่นี่ผักอันนี้ขายดีดีนี่
ผักกาดป่านี่บ่
นี่มื้อเช้านี่ก็ไปขายเบิดมื้อเช้า นี่
อืม
ผักกาดป่า
มื้อเช้าได้จักร้อยน้าเขียวรายได้มื้อเช้า
มื้อเช้านี่ได้สองร้อยกว่า
สองร้อยกว่า
อืม
ก็ไข่อยู่ได้เนาะว่าแต่มีผักไปขาย
ก็ ขายซุมื้อหั้นล่ะ
ขายซุมื้อ
<chuckles>
<laughs> พี่อันนี้ซ้ำไว้ให้ทางนี้นะเขียวพี่
อือ ผักปัง
จ้ะผักปัง
อืม
เอาเอาไปเบิดนั่นล่ะผู้หูเลาะขายไปปลูกขายพอได้เงินใส่
ฮู้
มันซ้ำง่ายๆหนึ่ง
<chuckles> อืม ผัก
เอาอันนี้ อันนี้ไปนำนะเขียวมันติดแล้วเด้อลองไปปลูกเบิ่งใหม่
อิหยังล่ะตัวนี้เขาเอิ้น
ดอกขจร
โอ้ ไป สิไปปลูกลง ลงอันนั้นใหม่ ลงดินใหม่
บ่
ลงดินใหม่แล้วก็สิไปปลูก
ผู้เฒ่าเพิ่นมักกินได้ลวกผักปังอื้อยอดใหญ่ๆ
แม่น เอ้า อั่น ลูกสาวเพิ่นอยู่พัทยาเพิ่นยังว่ามันแซ่บเดะแม่เพิ่นว่า
เออ
ไปซื้อตลาดมันแซ่บเพิ่นว่า
อืม ว่าแต่
เอ้าอีนางบ่ปลูกบ่
พู้นเด้หลายอยู่
บ่
อันนี้ซ้ำว่าสิไปโคราชบางปีใหม่นี่ก็เลยยกเลิกการเดินทางก็เลย
โอ้ เออ ๆ ๆ ๆ
ป้าเพิ่นอยากได้ แต่ว่าก็สิยามสิไปก็จั่งตัดไปเลยก็ได้นะเขียวมันง่ายๆหนึ่ง
บ่ เสียบเลยบ่
แม่นตัดเสียบเลย
อืม นั่นล่ะ
คนมักปลูกเห็นหยังแปลกๆก็อยากปลูกคือกันเนาะ
ปลูกตั่วล่ะปลูก
อืม
อยู่หั้นมีแต่ของแปลกแปลกปลูกไว้
อืม
กินผักมันดีเดะ มันย่อยง่ายเนาะ
จ้ะไปเบิ่งทางพู้นต่อบ่
ไป ไปเบิ่งทางพู้นก็ไป
<laughs> ให้ให้เลาลกเอาหอม หอมอันนั้นเลาอยากได้หอมเลย อยู่เรือนมีแต่หอมแบ่งเลยเนาะน้าเขียวเนาะ
หอมแบง หอมเลยบ่หลายเท่าแต่ เอาไปให้น้อยเดียวนั่นล่ะ
จ้ะ หอมเลยเอาไปให้ฝากฝากเลาหน่อยหนึ่ง
<chuckles>
นี่คือได้กระปูนำน้าเขียวจักบาทละนี่
กะปูซื้อนำเพิ่นซาวบาท
อุ้ยซาวบาทคือพอซื้อแท้
เออ หลายตั่วล่ะ
โอ้ยพี่น้อง
อู้ สวนเพิ่นละหลาย
จักโตบักหลายโตมัน
ผักอีหยังล่ะเขาเอิ้นนี่ นี่
เออ ซื้อนำบ้านใดล่ะน้าเขียวกับปู
โอ้ยถืออยู่ตีนบ้านแม่ใหญ่เราตังให้ซื่อ
โอ้ ลกเอาแม่
ๆผักอีหยังล่ะเขาเอิ้น
ผักอิหยังล่ะผักนอกช้าง
อุ้ย
ฮู้กินอยู่บ่
บ่ฮู้กินเด้อ
ปลูกใส่กระถางไว้เพราะว่าถ้าถ้าปลูกลงดินแล้วมันรกน้าเขียว
โอ้แบบ
มันลามไปทั่วเลย ใบบัวบก
โอ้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 
เออ
อืมนี่เฮ็ดหยังล่ะนี่แซ่เฮ็ดหยังนี่
หา
นี่สิสิสิเฮ็ดอีหยัง
นี่แช่เฮ็ดปุ๋ย
ปุ๋ยโอ้
แช่ให้มันเน่าก่อนจั่งเอาไปหด
เออ เออถูกต้อง
<laughs>
ผักกะหล่ำก็ยังเพิ่นหลายตัวนี้บักนาวหยังเขาเอิ้นน่ะ
เออ นี่ ฮะ
บักนาวหยัง
บักนาวทูนเกล้าไร้เมล็ด
โอ
มีกิ้นบ่น้าเขียวบักนาว
มีอยู่พอได้กินอยู่
มีบ่อยู่สวน หน่วยใหญ่แรงใดนี่
แต่ว่าบ่มีแล้วบักนาวแบบนี้
เก็บเอา
โอ้จะเอาสองหน่วยก็พอ
เอาถุงใส่ละถุงคือบ่เอามาใส่
บ่สองหน่วยก็พอละ
บ่มีในเลยได
บ่
เออ เดี๋ยวสิตอนไว้ให้ปลูกจักต้น
อืม
สิซ้ำไว้ให้
ใส่ใส่ตำอันนี้เนาะ
นี่มันจนสิสุกแล้วเดะนี่เออ
ตำกล้วยเนาะ
แม่นตำกล้วยกินกับพ่อเต้ว่าหั้นโอ้พวงนี่พี่น้องห้าหน่วยหกหน่วย
อืม อืมพอละเอาหลายๆเอาไป
เอ้า บ่ได้เฮ็ดไว้ขายเดะนี่เฮ็ดไว้กินไว้ฝากพี่น้องนี่ล่ะ <laughs> มันดอกออกใหม่เรื่อย
อืม
ถุงก็บ่เอามาใส่เนาะน้าเขียว
เบิ่งจะเอาไปใส่กระตารถบ่ยากดอก
เข้ามาสวน เอ้า
นี่ไผจองไว้
กะ เอฟ ซี นั่นล่ะ แต่ว่าก็สิก็ให้ลกเอาไปปลูก
โอ้มะเขือเนาะผุนแม่มะเขือคือหมากดีแท้
เก็บออกเมื่อวานนี่สองถุงสามถุงไผมาก็เก็บฝาก
เออ โอ้
มันดกญ้อนอันน้ำต้มน้ำแกงเราล่ะน้าเขียว
เออแม่นฮอตเนาะ
หด
เออแม่นถูกต้อง
กับน้ำข้าวม่าหมักไว้สองมื้อสามมื้อเอามาหด
เออน้ำเข้ามาน้ำอันนี้หดไปโลด
เออ บ่ได้เอาหุ่นให้หกเออคือ
อืม เออ
สิได้กินบ่ดอกกะหล่ำนี่
ได้กินเป็นหยังสิบ่ได้กินเบิ่งสิเอามาใส่อันนี้
เนาะ เอาใส่ถุงมาลกเอาหอมรึสิเอาหมูทางหน้าบ่น้าเขียว
เบิ่ง บ่อันนั้นสิเอาอันนั้นแล้วแต่ให้ตัวใดก็เอาตัวนั้นล่ะ
<laughs> สุดได้เขาถนัดล่ะละว่า เบิ่งละแปลงทางหน้าเป็นตาเอาบ่
เป็นตาเอาอยู่บ่
มัน
มันจัง
ต้น ต้นน้อยอยู่แต่ว่ามันหักมันแตกหลายต้นนะน้าเขียว
เออจะมาปลูกใหม่เนาะ
เพราะว่ามันปลูกก่อน
เออโอ้สวนเพิ่นปลูกไปยังแต่สิ
แห้งแรง
ยังแต่สิปลูกให้มันทางพุ่นตินี่
แม่น เขาว่าปลูกมาฮอดหนทางโลด
เออ
หนึ่ง นี่มันแตกหลายหลายต้นจั่งซี้ก็พอแบ่งอยู่นี่
เออ
สิได้สามเหง้าสี่เหง้า
แม่น
เอาตัวมันงามพู้นล่ะน้าเขียวไป
ปลูกใส่กระถาง ไป
มื้อนี้จั่งสิแบ่งปลูกใหม่
อืมผักอีตูมาแต่ไส
หว่านนำหมู่นี้ติล่ะ
เบิ่งนางเราสิเอาอันนี้อันนี้นี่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 มันเป็นในแล้วนี่นี่ไปให้มันคุลงนี่นี่
โอ้ เอาไปหว่าน
เออ
ผักลิ้นปี่บ่เขาเอิ้น
ผักลิ้นปี่เขาเอิ้นผักลิ้นปี่
อันนี้มีแต่ลกถิ่มติว่าหญ้านะเขียวบ่ฮู้กิน
นี่ผักลิ้นปี่
บ่ฮู้ของดีเนาะ
เอ้ย
แต่ว่ามันมันมีต้นหนึ่งมันก็เกิดอีกเพราะมันดอกมัน
ของแซ่บ แม่น
ปลิวไป
อืมนี่มันปลิวเห็นบ่
ยาม อืม
หลายจัง
ยามมื้อเช้าก็พอเบิ่งอยู่สวนยาม
แม่น
สวยๆกลางเว็นมาแห้งแห้งพี่น้องเอ้ย
แห้งแล้ว
ต้นกล้าผักยังอยู่บ่ได้ขายเรื่อยๆบ่
ขายไปเรื่อยๆ
บ่
เออ
หว่านไว้เรื่อยๆเนาะหมุนเวียนเนาะ
ผัก ผักกาดอันอิหยังล่ะผักกาดตีนหมีน่ะนะ
โอ
เอาใส่กระถาง
้ จ้ะ
ก็ได้ขายขายไปเรื่อยๆแล้วอุ้ยมักเบิ่งแหน่พี่น้องเพิ่นมักปุ๋ยเพิ่น <laughs>
<laughs> มักปุ๋ยอันนี้ลกออกจากแปลงเก่าดอกนี่
เออ เออมักปุ๋ยพี่คือจั่งเห็นอยู่พี่บักหลายเบิ่งเดี๋ยวไปเฮ็ดปลูกไว้ดีๆปลูกไว้ให้มันงาม
เสียดายมัน เออ โอ้เจ้าของว่าแต่หญ้าเบิดตัวนี้พี่น้าเขียวพี่เต็มเลยนี่
อืม แม่นแม่นแม่นมันมันมันทนโรคทนอันนี้ดีเดะนี่
บ่
โอ๊ยมันทน
ผักธรรมศาสตร์โบราณเนาะ
ทนอันนั้นทนแมงไหม้แมงไหลดีคือหยังนี่
อืม
นี่
กินกับ
บ่อันนี้เด้อบ่บ่อันนี้เจาะบ่ได้แมงไหม้เจาะบ่บ่บ่เป็นหยังนั่นนะ
เออ
แบบว่ามันมันทนได้
แนมเบิ่งนี่มันเป็นขนๆนะน้าเขียวก็เลยบ่กล้ากิน
เออนี่ล่ะผักโบราณ
เกิดโดนอยู่หากบ่ฮู้ว่าผักกินได้ <laughs> มันเกิดอยู่ในสวน <laughs>
สิไปปลูกใส่กระถางไว้
เออ
เอ๊ะ
หลายโพด
เออใส่กระถางโอ๊ยเอาอันโทรศัพท์ใส่ถุงเสื้อ
พี่น้องเฮาถามว่ามีพันธุ์หอมแบ่งขายบ่คอมเมนต์มาในคลิป
อุ้ยมันบ่มันบ่มันบ่ทันอันนั้นมันอิหยังบ่ทันแก่
น้าเขียวบ่ บ่ทันลงหัวเนาะ
หลายอยู่มันบ่ทันแก่
เออ
เก็บฮอดแก่พู้นล่ะเดี๋ยวสิ
ฮอดแก่โทรมาบอกหน่อยเด้อสิไปถ่ายคลิปเออ
เออสิลงเออถ่ายคลิปลงกึ่งเวลาเรากึ่งพู้น
โอ๊ะอุ้ยอันนี้ผักหอมเปรย์บาดดอกมันนี่มันรกเอาทางนี้แถวนี้น้าเขียว
อืม เออ อันนี้บ่
อืม
ไสล่ะให้จักเหง้า
มันแตกเอาสี่ห้าเหงาห้าเหงาหกเหงาไปพุ่นละไปแบ่งได้หลายเติบเลยเนาะเบิ่งเด้อพี่น้องนี่ยามใดสิแบ่งว่าซั่นพี่น้องก็ทางไกลก็ได้
เออ
หนึ่งสองสามสี่ห้าเหงาละห้าต้น
เพิ่นว่าบ่ อืม
มันกำลังสิแตกเนาะน้าเขียวเนาะ
แม่นกำลังสิแตก
มันบ่มีฝุ่นขี้งัวใส่คือเพิ่น
แม่น
บ่ได้เลี้ยงงัว
บ่ได้เลี้ยงงัว
อืมไปขอนำเอื้อยจ้อยมากำลังได้ใส่เด้นี่
ใส่ บ่
เออนี่แถวนี้ลกเอาโลด
อันนี้บ่เอาขี้ขี้อันนั้นบ่ใส่
เอาขี้มันขี้อันอิหยังเห็ดน่ะนะอืม
ขี้เห็ด อือพอละนี่เอาเหง้านี่ก็พอละพอแล้วพอแล้ว
อืม เอาเอาอีกเงาหนึ่งนั่นน่ะทางนั้นมันแตกหลายเออนั่นล่ะนั่น
นี่ เอาอีกแล้ว
เออ
อือ โอ้ยมันแกนเอากระดอจะว่ามันบ่มันบ่งามเนาะ
แกนยังว่า <laughs> อัน เอฟ ซี ข่อยนะเขียว อยู่พนมไพรเพิ่นส่งรูปมาให้เบิ่ง
บ่
อู้ยสูงกว่าขวดโคกขวดโคกลิตรนั่นแหม
อิหยังนี่
อันนี้ติล่ะหอมเลยนี่ไป
โอ้
บ่ทันได้ใส่ฝุ่นหยังไดแม่ต้อยเพิ่นว่า
โอ้
คืองามคักแท้เพิ่นจนตกใจแหม
อืมโอ้นี่บ่อันแบบมันยาวแล้วผักปัง
แม่น
โอ้
ปลูกเสียบไว้จั่งใดก็ได้กินนะเขียว
บัดนี้ในมันหรือว่าอิหยังมันนี่
ในมัน
โอ้
ในมันแต่ว่าเราเอาง่ามันปักเอาเลย
โอ้
ปักใส่กระตาก็ได้กิน
อืม
อ้าวเดี๋ยวถ่ายรูปก่อน <laughs> ถ่ายรูปให้พี่น้องเอาเบิ่งก่อนอ่ะหนึ่งสองสามจ้า มายามกันก็ต้องมีแนวฝากเนาะนะเขียว <laughs> บ้านก็อยู่ไกลกันเติบอยู่พี่น้องจักกิโลนะเขียวเขาไปโนนสูงฮะ
<laughs> มีแนวฝา ประมาณ ประมาณสาม
สามกิโลบ่
สามกิโล
สามกิโลบ่ไกลดอกเนาะ
บ่ไกลดอกสามโล
สามกิโล ไปปลูกไว้งามๆเดี๋ยวสิพาพี่น้องเราไปอัปเดตสวนนะเขียวใหม่เด้อ
ไปพ้อของดีมาพ้อของดีแล้วมาพ้อผักลิ้นปี่บาดนี้สิมีคนอยากได้นำอยู่ดอก
<laughs> เออแม่นอยู่ดอกแม่ต้อยบ่ฮู้ว่ามันมีประโยชน์จั่งใด
โอ้ ย
ผู้ใดฮู้ก็คอมเมนต์ได้เด้อจ้าพี่น้องเด้อผักลิ้นปี่
ผักลิ้นปี่นี่กินอ่ะย่อยง่ายย่อยง่าย
บ่
อืมอ่ะนี่ผักสองอย่างนี่กาดป่ากับลิ้นปี่นี่
อ่า คล้ายๆกันบ่นะเขียว
นี่ บ่บ่มัน
รสชาติคือกันบ่
โอ้ตัวนี้ตัวนี้แซ่บกว่า
บ่
แซ่บกว่าผักอัน
โอ้
ผักกาดป่า
อันนั้น ผู้ใดมาก็ถามได้อู้คือมีมาปลูกเขาว่าผักโบราณผู้ผู้เพิ่นมาซื้อของนั่นน่ะเขียว
เออผักโบราณ แม่นเขาว่าหามาโดนแล้วเขาว่าบ้านโนนโฮมนั่นเขาซื้อไปปลูกอุ๊ยเอาไปเท่าใดก็บ่ยั่งไดนี่เอาไปเท่าใดก็บ่ยั่งดอกเอาเอาใส่ถุง
บ่ อืม จ้ะ โอ้
เอาใส่ถุงบัดนี้ก็เอาดินใส่นำ
อืม
ไป
ให้เพิ่นเขาไปตั้งไว้เก็บกินเนาะ
ตั้งไว้เก็บกิน
เออ
ติ
น่ะมันเลิกเกิดไปทั่วทีปเนาะนะเขียว
โอ้ยคันเจ้าดูแลเอาแฮ่งแต่งามกว่านี้เดะนี่
บ่บ่ฮู้
นี่
บ่หัวซาแหล้วพี่น้องนี่บ่ฮู้ว่ามันกินได้เนาะ
นี่นี่นี่ กินแล้วมันอันนี้ย่อยง่ายด
อื
ี
ม
มันอันอันนี้
บ่แม่นมันเขียวๆนำบ่นะเขียวเดี๋ยวเบิ่งดมเบิ่งดอกมันก่อน
แต่ว่าบ่ แต่ว่าแต่ว่ามันบ่ได้ลวกดอกกินเลยกินไปป่นมันมันมันสิเป็นพลอยๆ
บ่ บ่
ถ้าเราปลูกดีๆมันก็สิอัวกว่านี้นะแบบว่ามัน้เรารดน้ำรดหยังมัน
โอ นี่บ่ได้หัวซาแล้วแต่ผักก็โดนๆเทื่อจั่งได้ใส่ฝุ่นให้
เออบ่ได้หัวซาติล่ะ <laughs> ผักกะจ้อนอะ
คนก็ยังมาท้วงว่างามอยู่
แม่นเอามาแต่ไสผักกะจ้อน
ผักกะจ้อนหว่านเอง
อืม
นั่นเด้ในอันนั้นน่ะในกะละมังนั่นดอกคากะละมังอยู่มันบ่มีหม้องปลูก
อืมเออมีหม้องปลูก
เออ
สิมาซื้อกระถางไปปลูกบักพริกนำ
บ่อ้าวเดี๋ยวคลิปนี้ขอบคุณนะเขียวหลายๆเด้อที่มายาม
จ้าขอบ จ้าขอบคุณค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะ <laughs> คนมักปลูกคือกันพี่น้องคุยกันเข้าคอกันดีปานหยังล่ะจ้าคลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้าพี่น้องเดี๋ยวยามเช้าๆสิถ่ายให้เบิ่งก็สิงามกว่านี้ดอกนี้มันบ่ายๆบ่ายสามโมงแลงมันร้อนจ้ะ
มันเข้าคอกัน แม่นงามกว่านี้อยู่ดอก โอ้นี่บ่อุ้มใหญ่มัน
คลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีจ้า
นี่บ่